สนั่นศิลป์ปรึกษาฟรี แลกเปลี่ยน ซื้อขายเฟอร์นิเจอร์หลุย ราคาแสนสบาย สนั่นศิลป์ผู้เชี่ยวชาญงานศิลป์มากว่า 70 ปี
ลายหลุยแล้วก็สามารถจะทำตามออเดอร์ได้ โดยณปัจจุบันเนี่ยก็มีการทำซึ่งง่ายกว่าสมัยโบราณ ทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงกว่าสมัยก่อนมากค่ะ
สนั่นศิลป์สื่อกลางแลกเปลี่ยน ปรึกษาซื้อขายงานศิลป์ www.sanansin.com
Burn them, burn them, burn them. We burn them, we burn them, we burn them. Hot, yo, yes, we burn them. Flat, yo, yes, we burn them. Burn them, burn them, burn them. We burn them, we burn them, we burn them. Hot, yo, hey, never gonna stop, never run from them. In a life, man, a rebel, we burn out the devil. See them, teach them, one love, me have to give. In a life, man, a rebel, we burn out the devil. See them, teach them, one love, me have to give.
Hey yo, what's up with it? Smoke something with the kid. I'm in the crib, but y'all ain't seen nothing yet. This is only the beginning. I'm gunning for heads, bucking celebs, ducking the feds. Blood is going shed. I give them the business, the clip is extended. You hear it? Trust me, you don't wanna be anywhere near it. When I let it all, set it all, bet it all. I've been a don, I'm raw, Philadelphia born. Yeah, it's the young boy.
สวัสดีครับครับรายการโชว์ไลฟ์ทีวีนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่กองถ่ายละครชุดจารึกไว้ในแผ่นดินนะครับผมบรรยากาศนี่ที่นี่ก็เป็นกันเองสบายๆคึกคืนกันอยู่โอ้โหเยอะเยอะแยะมากเลยครับผมและยิ่งสำคัญนะครับวันนี้เกมก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้กำกับชื่อดังของเมืองไทยเลยละกันพี่บุ๋มนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับว่าจะน่าสนใจขนาดไหนไปกันเลยครับ
อยู่เพียงคนเดียวในห้องที่ว่างเปล่า
สวัสดีครับพี่บุ๋มครับผมทำไมถึงมีแนวคิดที่จะมาทำละครเรื่องนี้ครับผมจารึกไว้ในแผ่นดินเนี่ยครับ
อ๋อพอดีเป็น ได้รับคำสั่งว่า ให้ เหมือนแบบประสานความสัมพันธ์ ระหว่างคนไทยพุทธกับคนไทยมุสลิมทางสี่จังหวัดภาคใต้นะครับแบบว่าเป็นการให้เห็นทำภาพเห็น
อืม ครับ
ถึง ช่วงช่องว่างความสัมพันธ์ที่ขาดไปอะ
ครับผม
ทำทั้งไม่อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ครับแล้วเป็นละครเรื่องที่เท่าไหร่แล้วครับเรื่องนี้
สำหรับละครจารึกไว้ในแผ่นดินนี่เพิ่งทำได้ปีนี้เป็นปีที่สองมั้งครับ
ครับผมเป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้วของพี่เนี่ยครับ
เรื่องที่เท่าไหร่เหรอครับถ้าแต่ตั้งแต่เริ่มทำงานมาก็ 200-300 เรื่องแล้วนะครับ
อือหือคือเยอะมากๆเลยผลงานที่ผ่านมาครับผมแล้วตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างที่
ครับ ครับ
on air อยู่ทางทีวีอะครับ
ตอนนี้ก็มี ขึ้นที่วานาวีครับ
ครับ
ขึ้นที่วานาวีที่กำลังออกช่องสามครับ
กำลังดังเลยตอนนี้
ขอบคุณมาก
<laughs> ครับผมแล้ว ตอนนี้เป็นผู้กำกับนี่ยากป่ะครับผม
ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็ไม่ได้จบทางด้านนี้ผมจบรัฐศาสตร์มาแต่ว่าแบบ
อืม
มันคือเราอยู่กับตรงนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2524อะครับ
ครับ
จบมาก็พอดี มาเที่ยวบ้านเพื่อนเอ๊ะเขาทำอะไรอ๋อพอดี เขาทำเห็นเขาทำงานด้านนี้กันอยู่แล้วเรามาเที่ยวบ้านเขาเราก็ช่วยเขาตั้งแต่นั้นมาก็เลยทุกวันนี้แหละครับก็เลยก็อยู่กันตนามาแล้วก็เพิ่งออกจากกันตนามาสัก10 ปีได้นะครับ
แล้วพี่มีคติประจำใจไหมว่าเป็นผู้กำกับนี่ต้องยังไงต้องเป็นยังไงประมาณเนี้ยครับผม
ก็คติประจำใจก็คือตอนนี้ก็คติประจำใจคือก็ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผมแล้วละครของพี่บุ๋มเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายเรื่องแล้วก็ในเรื่องนั้นก็จะมีความคิดต่างๆอยากจะสื่ออะไรให้กับคนดูมั่งครับผม
ก็แต่ละเรื่องก็ แต่ละเรื่องเนี่ยก็การสื่อนี่ก็จะแบบแต่ละแบบหลายๆรูปแบบไปนะว่าเราจะสื่ออะไรเรื่องนี้เราจะให้อะไรกับเขาอย่างสมมติว่าอย่างจารึกในแผ่นดินเนี่ย ทิศทางที่จะสื่อก็คือ ทำอะไรก็ได้ที่ไปอุดช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยพุทธกับคนไทยมุสลิมนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่แบบบางทีแบบอาจจะคนอาจจะมองข้ามไปหรือว่าอาจจะจุดตรงนี้หายไปหรืออะไรเงี้ยเราจะทำช่องว่างเนี้ยจะอุดช่องว่างให้เต็มนะครับ
อืม ครับผมแล้วในวันข้างหน้านี่มีโครงการอะไรบ้างครับผม
โครงการหมายความโครงการจากชีวิตหรือว่าโครงการอะไรครับ
ก็แบบว่าโครงการพวกมีละครมีผลงานอะไรที่กะว่าที่จะได้ทำในวันข้างหน้าอะครับผม
ตอนนี้ก็จะมีมือปราบพ่อลูกอ่อนนะที่ถ่ายอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
ยังมีอีกหลายเรื่องกันนะ
มีหลายเรื่องมากๆเลยต้องติดตามดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับนะ
ก็สุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าพี่บุ๋มมีอะไรอยากจะบอกแนะนำผลงานอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับ
ฝากอะไรดีฝากตังค์ไว้ไม่ได้ฝาก <laughs>
<laughs> ครับผม
ก็คอยติดตามเรื่อง มือปราบพ่อลูกอ่อนนะครับ ที่จะต่อแล้วก็มีเลดี้มันนา
ครับสุดท้ายนี้เป็นคำถามที่ผม แบบว่าตั้งใจจะมาถามกับพี่มากเลยครับ
เรื่องอะไรครับ
ยังไงก็ฝากผมด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรเรียกผมได้เลยนะครับ
ขอเบอร์มาก่อนขอเบอร์ก่อนนะ
ครับได้ ได้ ครับผมครับผมขอบคุณ
เล็งไว้แล้วเล็งไว้เล็งไว้แล้ว
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับโชว์ไลฟ์ทีวีวันนี้นะครับก็มาเยี่ยมเยียนกองถ่ายพี่บุ๋มนะครับประการแรกที่ต้องบอกนะครับกับข้าวอร่อยมากฟรีและอร่อยครับคุณผู้ชม
อยู่เพียงคนเดียวในห้องที่ว่างเปล่าอยู่กับความเหน็บหนาวที่มันยังก่อกินหัวใจ
ละครเรื่องนี้ก็ได้ไปถ่ายทำกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งเป็นค่ายทหารนะครับทางค่ายก็อำนวยความสะดวกแล้วก็ต้อนรับกองถ่ายแล้วก็ต้อนรับกองถ่ายโชว์ไลฟ์เราเป็นอย่างดีนะครับที่สำคัญพี่บุ๋มใจดีมากครับให้เรามาบุกกันถึงแก่นเลยนะครับว่าละครเขาทำกันอย่างไรเป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์นักแสดงแต่ละคนแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้สัมภาษณ์พี่เก่งซึ่งเล่นเป็นพระเอกด้วยนะครับคุณผู้ชม
จะร้องไห้กับความเจ็บและความปวดใจไม่อยากจะร้องไห้ใคร คนที่เคยมอง
และระหว่างนี้นะครับอนิกซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโชว์ไลฟ์ทีวีเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับก็ได้สอนวิธีการต่างๆเทคนิคต่างๆให้กับพิธีกรน้องเกมของเราด้วยนะครับคุณผู้ชม
จงจางหายไป
ไม่ต้องกลัวอกหักไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นแค่เรื่องเล็กที่เธอต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ความคิดที่เธอต้องเดินต่อไปโลกใบนี้ที่มันยังแสนกว้างใหญ่มีอะไรที่คิดว่าใช่มันก็ไม่
พี่เอครับวันนี้มารับบททหารเป็นไงบ้างครับ
ครับ พี่ชื่อเก่ง
อ๋อพี่ขอโทษครับ
พี่ชื่อเก่ง
ขอโทษครับ
ครับก็รับบททหารก็ ก่อนอื่นก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับเป็นเกียรติมากเพราะว่าเป็นได้นำเสนอส่วนหนึ่งของชีวิต ของพี่ร้อยเอกมานพพันธโมนะครับที
ครับผม่
เราก็รู้แล้วว่าพี่เขาเสียสละทั้งแรงกายแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อปกป้องอธิปไตยของเรานะครับที่3จังหวัดก็รู้สึกภูมิใจครับ
ครับผมแล้ว มีผลงานอะไรบ้างครับ
อ๋อตอนนี้มีละครที่ถ่ายเสร็จไปแล้วนะครับเรื่องเงาพายนะครับ ทางช่อง3แล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้มีเรื่องนายสุดซ่าข้าสุดแสบนะครับทางไทยทีวีสีช่อง3เหมือนกันครับ
ครับผมก็สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ ก็อยากจะฝากก็คือ เรื่องความรักแล้วกันความสามัคคีแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ได้รับบท เป็นตัวแทน ได้รับบท นำเสนอเรื่องราวชีวิตของพี่มานพก็อยากให้พวกเรานะครับคนไทยทุกคนก็รักกันสามัคคีกันแล้วครับเพราะว่าพี่ๆทหารทุกคนเขาเสียสละเป็นอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
และนี่ครับน้องเนนะครับน้องคนนี้รับบทเป็นพี่เก่งตอนเด็กๆนะครับมารอที่กองถ่ายแต่เช้านะครับแหมก็เลยพักผ่อนสายตากันนิดนึงนะครับ
กับคนที่ไม่ดี ความเจ็บปวดที่มี กับคนที่ไม่ดี
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเดินมาเท่อย่างนี้นะครับคุณหน้าคุณตากันเอ๊ะแต่คิดว่าใครนะใครนะนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นแล้วก็นึกไม่ออกนะครับแหมไม่ต้องนึกเลยครับพี่ตั้มสมประสงค์สิงหาวรรณวัฒน์นะครับ ใครได้เคยฟังบทเพลงพี่ตั้มนะสมัยนู้นนะ แต่ตอนนี้แกก็ยังทำเพลงอยู่โนะใกล้ๆจะออกกันแล้วนะครับติดตามผลงานพี่ตั้มกันได้นะครับพี่ตั้มน่ารักมากเลยนะครับคุณผู้ชมฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยโอ้เพราะเหลือเกิน แหม่ครับแล้วนี่พิธีกรน้องเกมเรามาทำอะไรครับเนี่ยจะปล้นรถทหารเหรอครับ
อยู่เพียงคนเดียวในห้องที่ว่างเปล่าอยู่กับความ
และสัปดาห์หน้านะครับเรามาเยี่ยมชมกองถ่ายกันต่อยังสัมภาษณ์ดาราไม่ครบถ้วนเลยนะครับสัปดาห์หน้ามาชมกันต่อเทปเบรกต่อไปเราไปพบกับสนั่นศิลป์นะครับผู้นำงานศิลป์ อันนี้ก็ฝีมือชั้นยอดครับคุณผู้ชม วันนี้โชว์ไลฟ์เพิ่มช่องทางความสนุกให้คุณได้ฟังเพลงเพราะๆจากหน้าเว็บ showlifetv.com พร้อมสนุกกับทีมดีเจจากโชว์ไลฟ์ที่จะเพิ่มช่วงเวลามากขึ้นเรื่อยๆมารับฟังความสนุกได้แล้ววันนี้ที่ www.showlifetv.com สนั่นศิลป์ปรึกษาฟรีแลกเปลี่ยนซื้อขายกรอบหลุยแท้ราคาแสนสบาย สนั่นศิลป์ผู้เชี่ยวชาญงานศิลป์มากว่า70 ปี
เราได้พัฒนากรอบมาจากกรอบหลุยซึ่งเมื่อ 700-800 ปี แล้วก็ปรับปรุงลายให้มันมีศิลปะมากขึ้น โดยใช้วัสดุที่คงทน และก็ในราคาที่ย่อมเยาซึ่งคนสามารถเป็นเจ้าของได้
สนั่นศิลป์สื่อกลางแลกเปลี่ยนปรึกษาซื้อขายงานศิลป์ www.sanansin.com
ไทยวิชั่นชาแนล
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 ต้องดูไทยวิชั่นชาแนลนะ
เติมความสุขให้คุณทุกวัน คือไทยวิชั่นชาแนล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับน้องเกมก็มาอยู่กันที่สนั่นศิลป์นะครับผมเรามากันทำไมเรามาดูกันนี่ครับผมเป็นไงครับ สินค้าของเขานี่มีการ paint ด้วยครับอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับผมเป็นการ paint ด้วยมือครับ และดูสิครับผมสินค้าของเขาอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับชุดเด็กๆนะครับน่ารักน่ารัก จิ๊บเก๋ครับผมโอ้โหเป็นไงครับ น่ารักมากเลยแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าสินค้าเนี่ยถ้ามันยิ่งเล็กเนี่ยครับผมมันจะยิ่งทำยากครับแต่นี่ไม่มีปัญหาเลยครับดูสิครับผมโอ้โหครับ เดี๋ยววันนี้นะครับน้องเกมก็นัดพี่จี๊ดกับพี่หนิงไว้ เขาจะมาพาน้องเกมไปดูว่ามีอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเราไป พี่จี๊ด สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับน้องเกมก็อยากจะให้พี่จี๊ดเนี่ยครับพาดูว่าการทำแบบนี้การเพ้นท์มันทำยังไงแล้วก็ช่วยบอกน้องเกมหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นการเพ้นท์มือหมดเลยนะคะไม่ใช่สติกเกอร์แล้วก็อันนี้ก็จะใช้สีอะคริลิกในการ paint
ครับผม
แต่เอาทำออกเป็น ลายรูปแบบ realistic นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อย่างนี้ก็เป็นงาน paint แบบว่าไม้ลวดไม้น่ารักน่ารักใช่ป่ะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นชุดเด็กค่ะชุดโชว์เด็ก
อืมครับผม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือทำนานไหมครับกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้
ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะเพราะว่า
ครับผม
กว่าเขาจะ paint แต่ละดอกอย่างเงี้ยค่ะมันต้องละเอียดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แล้วก็เลือกลายให้ match กับเฟอร์นิเจอร์ที่เราออกแบบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วถ้า paint เสร็จแล้วอย่างนี้เราจะไปทำอะไรต่อ
ก็ถ้าผ่านกระบวนการการ paint เสร็จก็ต้องไปเคลือบแล้วก็รอขายตามออเดอร์ที่เขาสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม แล้วถ้าอย่างนี้เป็นชุดอย่างนี้แพงป่ะครับ
ก็จะอยู่ประมาณ2-3 พันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นใช้ไม้จริงในการทำแล้วก็สีค่อนข้างจะ
ครับ
แพงนิดนึง <laughs> ก็
อืมครับ
ขั้นตอนการทำก็จะยากนิดนึง
ก็ แต่คุณภาพนี่ใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช้ได้ค่ะ
คุณภาพนี่การันตีเลยนะครับดูสิครับผมน่ารักมาก อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่จี๊ดจะพาเกมไปไหนอีกครับ
ก็จะไปดู ข้างในห้องทำงานละกัน
ไปกันเลยครับป่ะไปกันเลยครับคุณผู้ชมนี่คือห้อง
ค่ะ
paint สดๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะก็จะมีโต๊ะทำงานของแต่ละแผนของแต่ละคนนะคะ
ครับผมโต๊ะพี่จี๊ดอยู่ไหนครับนี่